หวัดดีเพื่อนๆวันนี้วันอยู่สบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ HK UMP .45 นะครับ ตัวนี้จากค่าย UMAREX นะครับ คือมิตรสหายนะครับ พูดคุยมานะครับ อยากจะให้ผมถอดอชุดท่อในเรือนฮอปให้ดูหน่อยนะครับ ว่าถอดยังไงนะครับ คือท่านอยากจะเปลี่ยนท่อรีดยางฮอปอะไรประมาณนั้นนะครับ ชุดบนท่อในเนี่ยก็ถอดไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถใช้ยางฮอปท่อในกับแบบมารุอิได้นะครับ รับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะถอดท่อนอกท่อในเรือนฮอปนะครับ ชุดเรือนฮอปเพื่อนก็ต้องเอาเอาเฟรมล่างออกก่อนนะครับ แล้วก็เอา guide rod นะครับ โบออกมาก่อนนะครับ วิธีการก็คือเห็นสลักตัวนี้ไหมครับนี่ตอกออกนะครับ หา เหล็กส่งนะครับ เป็นแบบนี้ยิ่งดีนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะเข้าไปในนี้เนี่ยพอดีเลยครับ หรือถ้าไม่มีเพื่อนก็ใช้เหล็กส่งแบนๆก็ได้นะครับ แบบนี้ แต่ผมไม่มีหัวเท่านี้นะครับ ผมมีแต่ตัวนี้นะครับ ตอกตัวนี้ออกนะครับตอกจากฝั่งไหนก็ได้นะครับ เหมือนกันเนาะ จะได้แบบนี้นะครับ เอาวางไว้ก่อนเนาะหลังจากนั้นเพื่อนถอดนี่เห็นในนี้ไหมครับ ในนี้จะมีตัวปรับฮอปนะครับ ให้เพื่อนใช้ประแจที่เพื่อนใช้ปรับฮอปยาวๆอย่างเงี้ยครับ สอดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ให้หมุนเข็มนาฬิกาคลายฮอปอะครับ เสร็จแล้วดึงออกมานะครับไอ้นี่มันก็จะหลุดมาเป็นแท่งอย่างนี้ครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวปรับฮอปนะครับ จะใช้หมุนน็อตตัวนี้นะครับ นี่หมุนน็อตตัวนี้นะ วางไว้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนเห็นพลาสติกตัวนี้ไหมครับ นี่ เอาออกนะครับ วิธีเอาออกคือ อันนี้มันจะล็อกอยู่กับตัวนี้ ตัวนี้มันจะตรงนี้นะครับ หาให้ใช้ไขควงแบนๆอย่างนี้นะครับ งัดตรงนี้ขึ้นเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ แล้วก็ง้างพลาสติกไปด้วยนะ ง้างไอ้ body นี่ไปด้วย มันจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ นี่มันใช้ตัวนี้ล็อกกับตรงนี้นะครับ โอเค วางไว้ หลังจากนั้น เราใช้ยาไอ้ค้อนยางนี้ตอกนะครับ เพื่อจะให้มันดันท่อนอกไปนะครับ ฝั่งยางนะครับ ตอก แล้วก็ดึงท่อนอกมาแบบนี้นะครับ ท่อนอกเป็นแบบนี้ใช้สลักล็อกตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลลอยมั้งหล่อธรรมดาแต่เขาว่ามีแบบ steel เหล็กด้วยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ชุดเรือนฮอปท่อในนะครับ ต้องดันตัวนี้ออกดันเรือนฮอปเนี่ย ซึ่งมันผุบเข้าไปแล้วนะ ให้เพื่อนใช้ อย่างนี้เหล็กส่งนะครับ ค่อยๆเตาะออกมานะครับ เบาๆนะครับ อ่าแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ส่วนตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับเป็นโล่งๆไม่มีอะไรเป็น frame body มาแล้วนะครับนี่ก็เป็นส่วนของท่อใน ชุดเรือนฮอปนะครับ วิธีถอดชุดเรือนฮอปท่อในนะครับก็คือมีน็อตสี่แฉกสองตัวยึดนะครับถอดออกได้แบบนี้นะครับมาวางไว้ระวังหายนะครับมันเล็กเนาะแล้วก็เปิดเรือนฮอปออกมานะครับมันจะเป็นสองชิ้นนะครับค่อยๆกระดึบกระดึบนะครับอ่าเป็นอย่างนี้นะครับนี่อ่ามันจะมีตัวกระเดื่องกดแบบนี้นะครับนี่มันอยู่ในอ่าอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นยางฮอปท่อในนะครับใช้แบบมารุอิได้นะท่อในก็เหมือนกันนะครับโอ้โหเยิ้มเลยผมไม่เคยถอดเลยนะสิบกว่าปีอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่เคยเป็นไรครับแล้วมันก็ยิงปกตินะครับผมไม่ได้แบบแม่นอะไรมากนะครับก็คือยิงในบ้านเนาะนี่อ่าเป็นท่อแบบมารุอิเห็นไหมครับนี่ใช้ท่อในมารุอิได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูนะว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมขอทำความสะอาดเรียงแล้วเดี๋ยวปังประกอบกันนะครับ หลังจากถอดเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาประกอบกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมวัดท่อในให้เพื่อนดูนะครับจะได้ไปหาอันนี้ขนาด สิบแปดจุดหนึ่ง ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดมิลนะครับแต่ใส่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดมิลได้นะเพราะว่ามันยังไม่ถึงปากท่อนอกนะครับอ่ะเริ่มประกอบกันนะครับก็ใส่ยางฮอปก่อนนะครับนี่มันจะมีเขี้ยวเขี้ยวนี่เป็นแบบสองติ่งด้วยนะครับนี่เขี้ยวดีนะมิน่ามันเลยยิงพอใช้ได้นะครับแต่การกดมันไม่ค่อยเยอะนะครับก็ใส่ตามปกตินะครับให้มันตรงนะครับแล้วก็เอาอันนี้มาเอาอันที่มีกระเดื่องนะครับเอานี่ใส่ลงไปนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวกดนะครับมันจะกดคือไอเนี่ยมันจะไปดันนะเนี่ยพอเรือนฮอปมันดันอย่างเงี้ยนี่มันก็ถูกดันเข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็กดนะครับแต่มันกดไม่ค่อยเนี่ยครับมันเป็นพลาสติกนะผมก็เลยว่ามันเลยแบบปั่นไม่ค่อยดีแต่เขี้ยวมันดีนะเราก็เอาอันนี้มานะครับที่มันมีร่องนะเอานี้วางเข้าไปนะครับตามปกติอ่านี่มันจะลงล็อกของมันดีเป๊ะนะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับอ่าเป็นอย่างนี้นี่แล้วก็ใส่น็อตสี่แฉกสองตัวนะครับใส่น็อตเรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คอ่ารอบวงยางฮอปว่ามันเข้าที่เบี้ยวหรือเปล่านะครับเขี้ยวมันเบี้ยวป่ะนะครับว่าโอเคไหมนะลองกดดูว่าลงมาทำงานปกติไหมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ประกอบใส่เจ้าตัว body มานะครับสอดเข้าไปเลยนะครับเหมือนตอนที่เราถอดมานะครับสอดเข้าไปมันจะมีร่องของมันนะครับนี่เนี่ยมันจะมีร่องของมันพอดีนะครับนี่จะลงของมันพอดีนะครับ ด้านนี้อยู่ข้างล่างนะครับตรงตัวเรือนป้อนนะครับนี่สอดเข้าไป ค้อนยางค่อยๆต่อไปนะครับจนมันสุดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเอาท่อนอกสอดเข้าไปนะครับด้านนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ต่อๆเข้าไปนะครับ ให้มันสุดนะครับให้ไอ้รูนี้เสมอกันนะครับนี่เอาอันนี้ลองเสียบดูนะครับ อ่าทะลุได้แสดงว่าเสมอนะครับเอาสลักตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ด้านนี้ตอกนะครับ ให้เสมอเท่ากันนะครับนี่มันจะแน่นนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้จะใส่ยากหน่อยนะครับสอดเข้าไปนะหกเหลี่ยมดันนะครับแล้วก็ขันเข้าไปนะครับขันล็อกให้แน่นสุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับตั้งคลายครับตอนยิงเพราะตอนนี้เราขันเข้าไปสุดติ่งมันจะลงเยอะนะครับเดี๋ยวเวลาเรายิงถ้าเกิดมันยังเหินมากเราคลายออกนะครับให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะครับนี่เราหมุนให้สุดก่อนเนาะตอนไปทดสอบตอนยิงค่อยตั้งอีกทีนะครับอ่ะแล้วก็เอาตัวนี้พลาสติกตัวนี้กดใส่ลงไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยแน่นหนาเรียบร้อยนะครับตรวจเช็คเห็นติ่งเรียบร้อยนะครับนี่ลงมาเยอะลงสุดเลยนะครับเพราะว่าเราขันฮอปแน่นนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมประกอบตัวมันแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับ เรียบร้อยนะครับการถอดประกอบชุดท่อในเรือนฮอปท่อนอกนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แชร์ให้มิตรสหายนะครับเผื่ออยากจะไปทำอะไรต่อจากนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างผิดพลาดกันได้ตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ